สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่อุ๊กเกมเมอร์ Channel นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเลื้อยลงบ่ออีกแล้วนะผม oh my god โอ้โหโอ้โหคุณมาไม่ได้ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรแล้วอิ่มหนำสำราญไร oh my god บัตรสี่ปีพี่ที่บอกนะพี่สี่ฟันแล้วกูพูดอะไรวะไอ้ มองไปทางซ้ายแล้วก็ติดมองไปทางขวาแล้วก็ติด มองไปข้างหน้าแล้วก็ติดมองไปข้างหลังรถก็ติดติดตรงนี้ลงตรงนังติดชลวันชลงูดละงิดโทษทีนะพี่พี่ประชาโทษทีนะพี่ธนาพอรถมันโอ้มันติดมันติดเยอะเลยโอ้บายกอดโอ้โหโอ้ยโดนล้อมโดนสองใหญ่ โดนเพลงอัปมงคลโอ้โหคุณพี่ไฟจราจรโอ้ my god ตัวใหญ่โอ้ my god คุณพี่ไฟจราจรขอบคุณสำหรับอาหารมื้อโอ้โห โอ้ยอะไรครับอย่าอย่าอย่าแย่งอย่าแย่งพี่เขียวพี่พี่เขียวพี่ใบโคเวอร์พี่ใบโคเวอร์ไอ้ฟันหลอมานี่เลยไอ้ฟันหลอจะไปไหนมานี่มานี่เรายังเคลียร์กันไม่จบนะครับฉันจะจองเวรจองกรรมแกไปจนวันโอ้พี่ติมพี่ติมพี่ติมมานี่ก่อนพี่ติมโอ้ my god พี่ไปโอ้ โอ้ นี่ไง นี่ไงโอ้โหอาหารอาหารที่เราเป็นคนปาดโอ้ my god พี่ดีไม่ได้โอ้ ใจเย็นนะครับพี่ใจเย็นนะครับพี่โอ้ my god พี่ดีโอ้ my god เอาพี่ติมพี่ติมไปก่อนพี่ดีอย่าพึ่งพี่ดีอย่าพึ่งโอ้ my god โอ้ my god โอ้ มีแต่อาหารทั้งนั้นเลยได้มาสามหมื่นเองเหรอวันนี้ โอ้โห my god หัวชนหัวไปดิครับพี่ส้มถึงกับหยุดเลยเดียวโอ้โหเทนนี้หมดไปแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ก็ยังตลกอยู่ใครตลกด้วยวันนี้ไอ้ไอ้ส้มหยุดเดี๋ยวโอ้โหพี่ไทยเราก็ไทยเหมือนกันแล้วก็โอ้โห ไปเลยครับ triple kill triple kill ไปเลยมาโอ้โห quad kill บาสี่ตัวยังไงมานี่เอาเอาไปเอาไปห้า kill ห้า kill ไม่ไม่พอละพอละมานี่เลย เฮ้ยมัน อีกนิดเดียวโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god มาเลยเกิดมากองเงินกองดินกองทรายกองหญ้ากองโคลนกองทะเลกองอากาศกองกองอวกาศโอ้ my god โอ้โหเกิดมาดีมากเลยโอ้โหกองหญ้ากองไผ่ก็มานะเนี่ยยังไงครับพี่มาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ตายคู่ <laughs> ตายคู่เลย โอ้โหสวัสดีพี่เขียวมานี่เลยมานี่เลยได้ speed เล่นเข้าไปเล่นเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห พี่ไทยพี่ไทยอย่าแย่งกันคนไทยด้วยกันโอ้ my god <laughs> speed นี่มันดีจริงๆเลยโอ้โหกินก็เร็วปาดก็เร็ววิ่งก็เร็วไปก็ไวเลื้อยก็ไวลงก็ไวรูก็ไวอะไรก็โอ้โห my god มาถึงก็เจ็ดหมื่นอ้าวมาครับล้อมครับล้อมล้อมเรียบร้อยโอ้โหตัวจ้อยตัวจ้อยอร่อยไปเลยโอ้โหอิ่มอร่อยโอ้โหโอ้ my god ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอืมอร่อยอร่อย โอ้โหพี่ไทยตายต่อหน้าต่อตาโอ้ไม่ก็ขอบคุณครับพี่อย่ามาแย่งพี่ดาวพระรถ ตาลายเห็นมาเลเป็นไทยวันนี้ผมจะต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่งก็ก็เลิกแล้วถ้าผมได้ที่หนึ่งก็เลิก ครับสรุปก็คือก็เลิกครับเลิกเล่นไปเลยครับไอเกมนี้ ไม่ได้ที่หนึ่งสักทีสวัสดีพี่เวียดนามพี่เวียดนามมาดูหูฟันหล่อมาเที่ยวตัวเล็กแค่นี้ยังจะกลัวอีกเหรอพี่โอ้ my god โอ้พี่พี่พี่อย่าบีบพี่อย่าบีบนะ อ้าวโอ้ อุ้ยโอ้ โอ้ my god โอ้ my god ไปไปไป ไปไปไป ไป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 ตื้อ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  ขอบคุณสำหรับอาหารตั้งหมื่นแต้มเนี่ยขอบคุณครับอุ้ยอุ้ยพี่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 ใจเย็นเราเรียบร้อยจัดไปจัดไปโอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับอิ่มหนำตลอดโอ้ โห กองดินกองทรายกองเอาอีกละพี่แมวมานี่ไปไหนไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ปัง อุ้ยโอ้ my god มีคูณสองได้โหยิ้มยิ้มแฉ่งไปเลยยิ้มแฉ่งไปเลยคราวนี้ได้เยอะคราวนี้ได้เยอะผมจะไม่ตายผมยืนยันว่าผมจะเอาอย่าอย่าแย่งอย่าแย่งขอขอได้ไหม คือคืออย่ามาแย่งผมอะครับอย่ามาหยามกับอันดับหนึ่งของวงการเกมหนอนเลยโอ้ ช่องแคบช่องแคบกลับไปไม่ไม่ไม่ต้องกลับไม่ต้องโอ้ my god อะไรวะเนี่ยโอ้ขอบคุณครับโอ้ยเป็นงานดีงานดีเหลือเกินโอ้ my god ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับอาหารโอ้ยอาริกาโต สวัสดีครับพี่ตัวใหญ่จังเลยพี่แคนาดาโอ้ใจเย็นใจเย็นมายังไงลืมโอ้ ขอบคุณครับไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งขอบคุณครับคูณสองไว้ก่อนเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดไปไปยาวๆเก็บยาวๆเก็บยาวๆเรียบร้อยโอ้โหได้มาไม่ไม่เท่าไหร่หรอกก็พูดไปงั้นแหละเออว่าได้อะนะเฮ้ย สวัสดีครับพี่ดาวมานี่ก่อนโอ้ยอย่ากลับหลังต่อ โอ้ยพี่อเมริกาตายพี่เมกาตายไปเลยโอ้ my god ได้หมดสามหมื่นไปไปยาวๆไปยาวๆขอบคุณครับมีคูณห้าโอ้โห อะไรกันครับนี่วันนี้ไปไปยังมีอีกยังมีอีกคูณห้าตายไปใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้มไปเลยได้มาแสนแสนแสนสองแสนสองแสนเท่าไหร่แสนห้าไปแล้วโอ้ my god โอ้มาตายพอดีเลยเกือบตายไปแล้วไปครับไปครับตอนนี้มีคูณเจ็ดครับคูณเจ็ดโอ้ยโอ้ ไปเลยไปเลยโอ้ my god โคตรเยอะโคตรเยอะเยอะสุดๆ โอ้ my god สามแสนสี่แสนสี่แสนไปเลยสี่แสนไปเลยเท่าไหร่เท่าไหร่จะเป็นยังไงเด็กโอ้เด็กหงเด็กหงมามานี้เลยมานี่โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าอย่าอย่าแล้วพี่มาเลยโอ้โหตัวเล็กมากตัวเล็กมากคิดจะมาปาดตัวใหญ่แห่งวงการเหรอฮะเฮ้ยพี่จะออก ฮะเมาส์เป็นอะไรเมาส์มันเป็นอะไร พอพอพอเลิกเล่นเลยเลิกเล่นเลยพอพอพอโอไอเขามามากพอแล้วตายไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด like and subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย